ครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ มาดูเครื่องตัดหญ้า honda นะครับ ถ้าก้านแบบนี้นะสเปคแบบนี้นะคุณผู้ชมเขาเรียกว่ามันก้านแข็งก้านกระด้างแบบนี้มันหมุนไม่ได้นะคุณผู้ชม นี่มันล็อกไปเลยนะฮะล็อกแข็งทื่อแต่ข้อดีของเขามัน แบบนี้มันทนแต่ข้อเสียมัน คือว่า เราจะติดตั้งใบมีดมันยากนะครับ นี่คุณผู้ชม ติดตั้งใบมีดแบบไหนเนี่ยถ้าติดตั้งแบบนี้คุณผู้ชมลองคิดดูเราจะไปหมุนอย่างไรนะครับคุณผู้ชมไอ้ล็อกอย่างนี้เราก็เข้าใจนะครับ ถ้าหมุนแบบนี้เราไปหมุนด้านล่างเนี่ยมันยากนะครับ บางครั้งมันก็ใบมีดมันก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะคุณผู้ชมเนี่ย นี่ดูเจ้าของ ติดมาเขาก็ติดตายตัวแล้วครับเวลานี้เราจะขันเอาใบมีดออกมันยากมากครับสนิมมันกินน็อตด้านนี้นะคุณผู้ชมนี่คุณผู้ชม สเปคแบบนี้บริษัททำมามันก็ ติดตั้งยากนะครับก้านแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นก้านที่ว่า ให้มัน ติดตั้งง่ายๆนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ติดตั้งแบบไหนนะครับมาต่อคลิปถ้าเป็นก้านแบบนี้นะคุณผู้ชมนี่มันนี่หมุนหมุนหมุนได้แบบนี้นะคุณผู้ชมเนี่ยนะ มันหมุนได้แบบนี้มันจุดนี้มันจุดหมุนนะครับนี่ไอ้เจ้าตัวนี้ผมก็โมดิฟายนะครับ ซื้อจากทางบริษัทมาเขาก็ ไม่ก้านแบบนี้มันจะทนนะครับ เขาใส่เป็นบูทพลาสติกมามันไม่ทนนะคุณผู้ชมเนี่ยเรามาเปลี่ยนก้านใหม่นะเปลี่ยนกกก้านใหม่ สั่งซื้อจาก Lazada แล้วก็มาโมดิฟายเอานะครับ มันจะทนแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นี่มันหมุนแบบนี้ได้เนี่ยครับเห็นไหมฮะ มันง่ายกว่ากันมันง่ายที่เราจะ เวลาเราจะติดใบมีดทำยังไงนะครับ เราก็กลับนี่ครับเห็นไหมคุณผู้ชมเห็นไหม นี่กลับแบบนี้เนี่ยคุณผู้ชมเห็นมันหมุนได้ไอ้ตัวนี้มันก็ตั้งเหมือนเดิมนี่ ถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บ เราตั้ง จับใบมีด มันหงายขึ้นแบบนี้นะครับเราก็ติดตั้งใบมีดง่ายนะคุณผู้ชมคลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังถ้าบริษัทเห็นผมรีวิวก็ เปลี่ยนแปลงบ้างก็ดีนะครับเพื่อคนใช้จะได้สะดวกสบายนะครับ